OCD ประเภทความรุนแรง OCD การกลัวสิ่งสกปรกหรือเชื้อโรค OCD เกี่ยวกับความสมมาตร เช่น มือซ้ายจับอะไร มือขวาก็ต้องจับอันนั้นตาม หรือเท้าซ้ายเหยียบที่อะไร เท้าขวาก็ต้องเหยียบตามด้วย OCD ประเภทกลัวการลบหลู่ศาสนาหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ OCD เกี่ยวกับการปิดไฟ ปิดแก๊ส ปิดประตู ล็อกรถ หลาย ๆ รอบ OCD ประเภทกังวลเกี่ยวกับร่างกายมากเกินไป หรือ Sensory Motor OCD เช่น หยุดสังเกตการหายใจของตัวเองไม่ได้ หรือกังวลเกี่ยวกับการเต้นของหัวใจ การกระพริบตา การปัสสาวะ การกลืนน้ำลาย หรืออาจจะเป็นการหยุดสังเกตส่วนต่างๆของร่างกายไม่ได้ OCD เกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ OCD กลัวว่าตัวเองจะไปชอบเพศเดียวกัน หรือ HOCD OCD กลัวว่าตัวเองจะไปชอบเด็ก หรือ POCD OCD ประเภทความทรงจำที่ผิดเพี้ยน หรือ False Memory OCD เช่น สมมุติว่าตอนเด็กคุณเคยวิ่งเล่นกับเพื่อน แล้วคุณเผลอชนเพื่อนแขนหัก แต่ไม่ได้ตั้งใจ แต่พอมาในปัจจุบันเหตุการณ์นั้นดันกลับมาในหัว และ OCD ก็ทำให้คุณเชื่อว่าคุณตั้งใจที่จะทำให้เพื่อนแขนหัก OCD ยังมีมากมายหลายประเภทกว่านี้อีกครับ